สวีดัสสวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนนะครับ ผม MON HUNT เรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่น สาม คนที่กำลังจะไปกดเงินที่ตู้ ATM แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่า พวกเขากำลังจะกลายเป็นเหยื่อของฆาตกรโรคจิตสุดฉลาดใน ATM ตู้กดตาย เริ่มเรื่องมาที่บุคคลปริศนา ดูเหมือนเขากำลังวางแผนทำแผนอะไรสักอย่าง และเขาก็ใส่แจ็คเก็ตตัวใหญ่ เดินออกจากห้องไป และฉากก็ตัดมาที่เดวิดพนักงานออฟฟิศธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งและดูเหมือนตอนนี้เขาจะไม่โอเคสักเท่าไหร่ เพราะว่าเขาเพิ่งเสียลูกค้าไป เดวิดทำให้ลูกค้าของตัวเองเจ๊ง คอรี่เพื่อนที่ทำงานของเดวิดก็เลยบอกกับเดวิดว่า เอาน่าเพื่อนมันไม่ใช่ความผิดของนายหรอก เดวิดก็ตอบไปว่าไม่ใช่ความผิดของฉันได้ยังไง เงินของลูกค้า ฉันเป็นคนหยิบย้ายมันไปมา ฉันเป็นคนทำให้เขาเจ๊ง เดวิดก็บ่นกับตัวเองว่าเขาไม่ควรมาทำงานที่นี่เลย คอรี่เนี่ยก็เลยตอบกลับไปว่า ฉันว่านายน่ะควรมาทำงานที่นี่นะ เพราะมันทำให้นายได้เจอกับเธอ และเราก็จะได้เห็นเอมิลี่ เธอเป็นผู้หญิงที่เดวิดเนี่ยแอบชอบมานานแล้ว และวันนี้เธอก็จะมาทำงานที่นี่เป็นวันสุดท้าย เพราะว่าเธอได้งานใหม่ เดวิดก็เศร้าเลย ยังไม่ได้สารภาพรัก เธอก็จะลาออกซะแล้ว คอรี่ก็เลยบอกให้เดวิดกล้าๆหน่อยไปคุยกับเธอ และก็ไปเดทกับเธอซะ เดวิดก็ตอบไปว่าไม่อ่ะ ฉันไม่มีความกล้าพอ เดวิดก็เลยขอตัวกลับบ้านก่อน คอรี่เนี่ยก็เลยชวนให้เดวิดไปปาร์ตี้ด้วยกันก่อน สาวๆเยอะนะ แต่เดวิดก็ไม่สนใจ คอรี่ก็เลยพูดประโยคนึงขึ้นมาว่า ชีวิตน่ะคือทางเลือกนะเพื่อน บางทีนายเลือกผิด มันก็พังไปซะหมดเลยนะ นายลองไปปาร์ตี้กับพวกเรา และลองคุยกับเธอดูสิ เดวิดได้ยินแบบนั้นก็ซึ้งในคำคมของเพื่อนเลยนะ และก็ยอมไปปาร์ตี้ด้วย และกลางดึกคืนนี้ทุกคนก็ปาร์ตี้กันสนุกสนาน คุยเล่นกันตามประสากลุ่มเพื่อน ส่วนเดวิดก็ยังคอยแอบมองเอมิลี่อยู่เสมอ จนเขารวบรวมความกล้าและไปคุยกับเธอ เดวิดเนี่ยก็ประหม่ามากเลย แต่สุดท้ายทั้งสองก็คุยกันถูกคอดี แต่ก็คุยกันได้ไม่นาน เอมิลี่เนี่ยเธอก็ต้องขอตัวกลับก่อน เพราะว่าตอนนี้มันดึกมากแล้ว จากนั้นเอมิลี่ก็ออกไปโบกรถแท็กซี่ แต่ก็ไม่มีคันไหนจอดให้เธอเลย สักพักเดวิดก็วิ่งตามเธอมา เดวิดก็ถามเอมิลี่ว่าคุณลืมหมวกไว้หรือเปล่า ผมก็เลยวิ่งตามเอามาให้คุณ เอมิลี่เธอก็ยิ้มเลยนะ นั่นไม่ใช่หมวกของฉัน เดวิดเนี่ยก็งงเลย อ้าว แล้วผมไปหยิบหมวกใครมาแล้วเนี่ย จากนั้นเดวิดก็ชวนเอมิลี่ไปกินข้าวด้วยกัน เอมิลี่เธอก็ตอบตกลง ดูเหมือนความรู้สึกของทั้งสองคนมันจะตรงกันนะ และเดวิดก็ขอไปส่งเอมิลี่ที่บ้าน แต่เอมิลี่เนี่ยก็บอกว่าบ้านเธอไกลมากนะ ไม่เป็นไร ฉันกลับเองก็ได้ แต่เดวิดก็ยังยืนยันที่จะไปส่งเธอ เพราะว่าตอนนี้มันดึกมากแล้ว เอมิลี่เธอก็เลยยอมให้เดวิดไปส่งที่บ้าน จากนั้นเดวิดก็ไปบอกเพื่อนๆของเขาว่าเขาจะกลับบ้านแล้ว เพราะว่าจะรีบไปส่งเอมิลี่ที่บ้านก่อน ไอ้คอรี่มันได้ยินแบบนั้น มันก็เลยขอตัวติดรถไปด้วย เดวิดก็ไม่อยากให้ไปด้วย เพราะว่าบ้านของไอ้คอรี่เนี่ยมันคนละทางกันเลย เดวิดก็ถามคอรี่ว่าทำไมแกไม่ไปแท็กซี่วะ คอรี่มันก็ตอบว่าฉันไม่มีเงิน และอีกอย่างแกคงไม่ปล่อยให้ฉันเดินกลับใช่ไหมเพื่อนเดวิดก็สงสารก็เลยยอมให้คอรี่เนี่ยติดรถไปด้วยจากนั้นทั้งสามคนก็ขึ้นรถและออกมาจากปาร์ตี้ด้วยกันระหว่างทางเดวิดก็ขอโทษเอมิลี่เพราะว่าต้องไปส่งให้คอรี่ที่บ้านก่อนเอมิลี่เธอก็บอกว่าไม่เป็นไรก็ดีเหมือนกันจะได้มีเพื่อนนั่งรถไปด้วยกันไอ้คอรี่มันก็พูดขึ้นมาว่าฉันหิวว่ะเพื่อนพาฉันไปหาอะไรกินหน่อยสิเดวิดก็ตอบไปว่าอะไรวะนี่มันดึกแล้วนะไม่มีร้านไหนเปิดหรอกแกก็กลับไปกินที่บ้านแกสิ คอรี่มันก็เลยตอบไปว่าบ้านฉันน่ะไม่มีอะไรกินหรอกเอาน่าเพื่อนมันมีร้านพิซซ่าเปิดถึงตีสองอยู่พอดีเลยงั้นแกพาฉันไปกดเงินที่ตู้ ATM ด้วยนะเพราะว่าร้านพิซซ่าร้านเนี้ยมันรับแต่เงินสดจากนั้นเดวิดก็จอดที่หน้าตู้ ATM ให้คอรี่มันลงไปกดเงิน พอทั้งสองได้อยู่สองต่อสองเดวิดก็ชวนเอมิลี่คุยแต่เดวิดก็ยังประหม่าอยู่ดีเอมิลี่เธอก็เลยตอบว่าฉันชอบนะที่คุณประหม่าแบบนี้มันน่ารักดีสักพักเอมิลี่ก็เหลือบไปเห็นเครื่องรางบนรถของเดวิดประโยคในเครื่องรางเนี่ยมันเขียนไว้ประมาณว่าขอให้คนบนรถและบนถนนปลอดภัยเดวิดก็บอกว่าผมจำไม่ได้แล้วว่าผมเอามาจากไหนสงสัยมันติดมาตอนซื้อรถน่ะสักพักไอ้คอรี่มันก็โบกมือเรียกให้เดวิดเนี่ยเข้าไปหาเดวิดก็งงเลยจะเรียกไปหาทำไมเข้าไปตั้งนานแล้วทำไมไม่รีบกดเงินออกมาเอมิลี่เธอก็กลัวนะอยู่ในรถคนเดียวเธอก็เลยถอดกุญแจแล้วก็ตามพวกผู้ชายเนี่ยเข้าไปคือบัตรของไอ้คอรี่มันใช้ไม่ได้นะครับเดวิดก็เลยต้องลำบากเข้ามากดเงินให้มันพอกดเสร็จทุกคนก็จะพากันกลับออกไปแต่พอถึงหน้าประตูทุกคนก็ต้องหยุดเดินเพราะด้านนอกมันมีชายร่างใหญ่ยืนจ้องพวกเขาอยู่คอรี่มันก็จะออกไปด้านนอกเพราะมันคิดว่าคงเป็นแค่คนที่จะเข้ามากดเงินเท่านั้นแต่คนอื่นๆเนี่ยไม่คิดแบบนั้นเพราะว่ามันน่าสงสัยเกินไปคนอะไรจะมายืนมืดๆแบบนี้ตอนตีหนึ่งเดวิดก็บอกกับเพื่อนๆว่ามันอาจจะมาปล้นเราก็ได้นะอย่าเพิ่งออกไปคอรี่เนี่ยมันก็เลยลองเปิดประตูออกไปดูปรากฏว่าชายร่างใหญ่คนนี้พยายามเดินเข้ามาหาพวกเขาคอรี่ก็เลยรีบปิดประตูไว้ทันที คอรี่ก็พยายามเคาะเรียกแต่ชายร่างใหญ่คนนั้นก็ยืนนิ่งไม่ตอบโต้อะไรเลยคอรี่ก็เลยบอกให้ทุกคนเนี่ยออกไปพร้อมกันจะกลัวอะไรมันอยู่แค่คนเดียว แต่เดวิดก็พูดขึ้นมาว่าไม่มันอันตรายเกินไปและอีกอย่างมันไม่เหมือนคนไร้บ้านเลยนะเพราะว่ามันตัวใหญ่มากฉันว่าเรารออยู่ในนี้ก่อนดีกว่าสักพักก็มีลุงคนนึงจูงหมามาเดินเล่นผมและอย่างชอบเลยพาหมามาเดินเล่นตอนตีหนึ่งเนี่ยพวกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยก็เลยพากันส่องดูว่าชายร่างใหญ่คนนี้มันจะทำอะไรลุงคนนั้นหรือเปล่า คือฉากนี้ผมคิดว่าถ้าพวกวัยรุ่นเนี่ยเอาเวลาที่ยืนดูพากันหนีออกมาเนี่ยมันก็รอดแล้วนะและก็เป็นไปตามที่คิดครับชายร่างใหญ่คนนี้ก็ฆ่าลุงที่จูงหมาเนี่ยทิ้งพวกกลุ่มวัยรุ่นก็พากันตกใจใหญ่เลยนะ เดวิดก็บอกให้ทุกคนเนี่ยโทรหาตำรวจเดี๋ยวนี้เลยแต่ก็ไม่มีใครเอาโทรศัพท์ลงมาจากรถด้วยทุกคนพยายามหาปุ่มฉุกเฉินของตู้ ATM หวังว่าตำรวจเนี่ยจะได้ยินแต่หายังไงก็หาไม่เจอส่วนไอ้ฆาตกรมันก็ยืนอยู่ตรงนั้นไม่ขยับไม่ไปไหนเลยจนตอนนี้เวลาตีสองกว่าแล้วอุณหภูมิก็ติดลบหนาวมากๆพวกกลุ่มวัยรุ่นก็ยังกลัวจนทำอะไรไม่ถูกเอมิลี่เธอก็เลยถามว่า ถ้ามันจะฆ่าเราทำไมมันไม่เข้ามาในนี้เดวิดก็ตอบไปว่าสงสัยมันไม่มีบัตร ATM มันก็เลยเข้ามาไม่ได้คือในห้องนี้นะครับใครที่จะเข้ามาได้เนี่ยต้องมีบัตร ATM นะเพราะว่ามันต้องใช้บัตร ATM เนี่ยรูดประตูก่อนประตูถึงจะเปิดจากนั้นเดวิดก็ถามหากุญแจรถกับเอมิลี่ตอนนี้เดวิดมีแผนคือเขาจะรีบวิ่งไปที่รถแต่คนอื่นๆเนี่ยก็บอกว่าไม่รอดหรอกรถน่ะมันไกลเกินไปฆาตกรพอมันเห็นว่ากลุ่มวัยรุ่นยื่นกุญแจรถให้กันมันก็เลยเดินไปที่รถเลยมันเปิดประตูรถของเดวิดและมันก็เข้าไปทำอะไรสักอย่างจากนั้นมันก็เดินไปที่ด้านหลังและหยิบกล่องเครื่องมือจากรถของเดวิดออกมาและมันก็เดินอ้อมไปที่ด้านหลังของตู้ ATM เหมือนมันจะทำอะไรสักอย่างส่วนพวกกลุ่มวัยรุ่นก็ยืนดูมันเดินไปเฉยเลยเดวิดก็บอกกับเพื่อนๆว่าเขาจะรีบวิ่งไปที่รถและจะไปเอาโทรศัพท์แต่คนอื่นๆเนี่ยก็ห้ามไว้เพราะว่ามันอันตรายเกินไปสักพักไฟในห้องเนี่ยก็ดับลงสงสัยที่ฆาตกรมาเดินไปเมื่อกี้เนี่ยมันจะไปตัดไฟแถมมันยังพังช่องระบายอากาศอีกมันคงกะให้พวกวัยรุ่นเนี่ยหนาวตายในห้องไปเลยแต่ไม่นานไฟก็กลับมาคือสิ่งที่ไอ้ฆาตกรมันไปทำเมื่อกี้นะครับก็คือพังช่องระบายอากาศนะเพื่อให้อากาศข้างในเนี่ยมันหนาวมากๆเดวิดก็พยายามทุบกระจกเผื่อว่ามันจะมีสัญญาณการขโมยดังขึ้นแต่ทุบยังไงก็ไม่ดังคนอื่นๆเนี่ยก็เลยห้ามเอาไว้ว่าอย่าไปเคาะเผื่อกระจกมันแตกขึ้นมาจะทำยังไงคอรี่ก็เลยชวนให้เดวิดไปเตะตู้ ATM ดีกว่าเผื่อมันจะมีสัญญาณการขโมยดังขึ้นและตำรวจจะพากันแห่มาที่นี่แต่เตะยังไงก็ไม่มีสัญญาณดังขึ้นเลยสักพักเอมิลี่ก็บอกให้ทุกคนเนี่ยหยุดเพราะว่าที่ด้านบนมันมีที่ฉีดน้ำอยู่และมันต้องมีสัญญาณเตือนภัยเรียกตำรวจมาที่นี่แน่ๆเธอก็เลยขอไฟแช็กจากหนุ่มๆแต่ก็ไม่มีใครมีไฟแช็กเลยส่วนไอ้ฆาตกรมันก็ยังยืนอยู่ที่เดิมไม่ทำอะไร สักพักก็มีรถตำรวจเหมือนจะเข้ามาที่นี่ทุกคนเลยพยายามร้องตะโกนเรียกแต่สุดท้ายรถตำรวจเนี่ยก็ขี่ออกไป เดวิดไม่มีทางเลือกเลยจะกดเงินแล้วเอาไปให้ไอ้ฆาตกรเพราะคิดว่าถ้ามันได้เงินแล้วมันจะปล่อยพวกเขาไปส่วนไอ้ฆาตกรตอนนี้มันก็อยู่ที่ด้านหลังกำลังงัดแงะประตูเหมือนมันกำลังพยายามเข้ามาในห้อง เอมิลี่เธอก็ลงทุนถอดตุ้มหูให้เลยส่วนไอ้คอรี่เนี่ยบัตรมันใช้ไม่ได้มันก็เลยถอดนาฬิกาให้สักพักเอมิลี่เธอก็คิดอะไรขึ้นมาได้เอมิลี่ก็ถามไอ้คอรี่ว่าถ้าบัตรนายเสียแล้วนายเข้ามาที่นี่ได้ยังไง เพราะว่าการที่จะเข้ามาที่นี่มันต้องใช้บัตรรูดนะเพื่อเปิดประตูสรุปแล้วไอ้คอรี่เนี่ยมันโกหกทุกคนนะครับว่าบัตรมันเสีย ทุกคนเนี่ยก็เลยต้องเข้ามาซวยกับมันที่นี่เลยเดวิดเนี่ยก็รวบรวมของมีค่าที่หาได้ใส่ไว้ในซองแล้ววางแผนกับทุกคนว่าฉันจะโยนซองเนี้ยออกไปไกลๆจากนั้นทุกคนเนี่ยก็รีบวิ่งเลยนะแต่เอมิลี่เธอก็สวนกลับไปว่าไม่มันอันตรายเกินไปถ้าเกิดมันไม่ได้มาแค่คนเดียวล่ะแต่ในเวลาเดียวกันนั้นทุกคนไม่รู้เลยว่าไอ้ฆาตกรมันกำลังแอบฟังทุกคนอยู่ทางด้านหลังเดวิดก็เลยบอกว่าใช่ถ้าอย่างนั้นมันก็เสี่ยงเกินไปงั้นฉันจะวิ่งออกไปคนเดียวเองจากนั้นเดวิดก็ออกไปด้านนอกฆาตกรมันก็เดินมาพอดีเดวิดก็เลยบอกไอ้ฆาตกรว่า ในซองเนี้ยมีเงินอยู่ห้าร้อยเหรียญมีนาฬิกามีตุ้มหูด้วยนายเอาไปเลยนะแล้วก็ปล่อยพวกเราไปเถอะและเดวิดก็โยนซองให้มันเดวิดก็รอจังหวะที่ไอ้ฆาตกรมันก้มลงไปเก็บซองรีบวิ่งไปที่รถทันทีแต่พอไปถึงรถรถมันก็ใช้การไม่ได้แล้วเพราะว่าไอ้ฆาตกรมันได้ตัดสายไฟบางส่วนออกเดวิดเลยพยายามหาโทรศัพท์แทนแต่ยังไม่ทันได้กดโทรฆาตกรมันก็เข้ามาลากคอเขาออกไปจากรถทำให้โทรศัพท์เนี่ยตกพื้นไปยังไม่ได้โทรเลยเพื่อนๆที่อยู่ด้านในก็ร้องให้กำลังใจเดวิดวิ่งวิ่งวิ่งนายทำได้เดวิดวิ่งเข้ามาเดวิดพอหลุดออกมาจากฆาตกรได้เขาก็รีบวิ่งกลับเข้าไปในห้องทันทีอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าวิ่งกลับเข้าไปทำไมฆาตกรมันก็ซองเงินกับโทรศัพท์เก็บไว้ในรถของเดวิดเหมือนมันมีแผนอะไรสักอย่างตอนนี้ทุกคนจนปัญญาจะหนีแล้วถึงขั้นต้องเอาลิฟต์ไปเขียนขอความช่วยเหลือตรงกระจกกันเลยทีเดียวจนเวลาผ่านไปถึงตีสามครึ่งอากาศก็ติดลบจนหนาวมากๆกลุ่มวัยรุ่นก็พยายามหาสัญญาณเตือนภัยเพื่อส่งขอความช่วยเหลือแต่หายังไงก็หาไม่เจอแต่ทว่าในตอนนี้ฆาตกรมันได้หายไปไหนไม่รู้ไม่มีใครมองเห็นมันเลยคอรี่ก็เลยชวนให้ทุกคนวิ่งออกไปพร้อมกัน แต่คนอื่นๆเนี่ยไม่เห็นด้วยเพราะว่ามันอันตรายเกินไปเอมิลี่เธอก็พูดขึ้นมาว่ามันทำแบบนี้ทำไมหรือว่าพวกเราเคยไปทำอะไรให้มันหรือเปล่าไอ้คอรี่มันก็เลยพูดใส่เดวิดไปเลยว่าต้องเป็นลูกค้าที่นายทำเขาเจ๊งแน่ๆเขาต้องมาเอาคืนนายแน่ๆเลยเดวิดเดวิดก็เลยบอกว่ามันคงไม่ใช่ลูกค้าของฉันหรอกถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆมันก็คงฆ่าแค่ฉันคนเดียวมันคงไม่ฆ่าลุงที่จูงหมามาคนนั้นหรอก สภาพของแต่ละคนตอนนี้คือไม่รู้จะตายเพราะฆาตกรหรือว่าตายเพราะอากาศหนาวกันแน่สักพักก็มีรถของรปภนายหนึ่งขับเข้ามาที่นี่และก็โชคดีเพราะว่ารปภนายนี้เห็นกลุ่มวัยรุ่นอยู่ข้างในรปภเนี่ยเลยจะเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น กลุ่มวัยรุ่นพอเห็นรปภลงมาจากรถก็พากันตะโกนขอความช่วยเหลือเลยรปภก็งงว่าพวกมันตะโกนอะไรกัน เพราะว่าระยะเนี่ยมันห่างกันมากนะครับรปภก็เลยไม่ได้ยินฉากนี้เอาจริงๆผมคิดว่าหลายๆคนคงหงุดหงิดเหมือนผมนะคือเอาจริงๆผมคิดว่าพวกวัยรุ่นเนี่ยมันควรวิ่งไปหารปภมากกว่านะคืออย่างน้อยพอไปหารปภเนี่ยก็จะกลายเป็นสี่คนแล้วอะแต่สักพักรปภก็มองไปเห็นศพคนตายแต่ยังไม่ทันที่รปภจะวอไปขอกำลังเสริมก็โดนไอ้ฆาตกรเนี่ยมันฆ่าตายซะแล้วกลุ่มวัยรุ่นตอนนี้เนี่ยก็ทำหน้าหมดหวังเลย ยิ่งอยู่ในนี้นานอากาศก็ยิ่งหนาวสภาพร่างกายของแต่ละคนก็ย่ำแย่โดยเฉพาะสภาพร่างกายของเอมิลี่คอรี่มันก็เลยคิดแผนขึ้นมาว่ามันจะวิ่งหนีออกไปคนเดียวและมันจะไปตามคนมาช่วยแต่สักพักก็มีชายร่างใหญ่ใส่แจ็คเก็ตเดินเข้ามาในนี้เดวิดกับคอรี่ไม่รอช้าลุมกระทืบทันทีและเดวิดก็จบชีวิตของชายคนนี้ลงด้วยการเอาเส้นเหล็กเล็กๆมารัดคอจนตายทุกคนโล่งใจได้นิดนึงเพราะคิดว่าฆาตกรเนี่ยมันตายแล้วอ้าวสุดท้ายเกมพลิกฆ่าผิดตัวนะครับฆาตกรเนี่ยมันยืนอยู่ด้านนอกอยู่เลยสรุปแล้วไอ้คนที่มันเดินเข้ามาเนี่ยก็แค่คนจะเดินเข้ามากดเงินเฉยๆเอาจริงๆนะครับเป็นผมเนี่ยผมก็ตกใจนะคือใส่ชุดเหมือนฆาตกรแล้วก็เดินเข้ามาแบบนี้แถมมันยังไม่พูดอะไรอีกนะขนาดจะตายแล้วมันยังไม่พูดอะไรเลยจากนั้นไอ้ฆาตกรมันก็ไปที่ด้านหลังห้องเหมือนเดิม และก็งัดแงะอะไรสักอย่างของมันไป สักพักเดวิดก็โทษว่าทั้งหมดมันเป็นความผิดของคอรี่ถ้าคอรี่ไม่มากดเงินเนี่ยเรื่องทั้งหมดคงไม่เกิดทำให้ทั้งสองคนทะเลาะกันหนักเลย คอรี่มันก็เลยบอกกับทุกคนว่าฉันทนไม่ไหวแล้วใครจะรอความตายที่นี่ก็เชิญเลยฉันจะออกไปจากที่นี่แล้วคอรี่เปิดประตูได้เขาก็รีบวิ่งออกไปทันทีแต่ก็วิ่งไปได้ไม่ไกลเพราะว่าฆาตกรมันได้ผูกเส้นลวดเอาไว้นะครับคอรี่ก็เลยชนกับเส้นลวดเต็มๆจนล้มลงไปกับพื้นจากนั้นฆาตกรมันก็เลยเอามีดมาแทงคอรี่จากเหตุการณ์เมื่อกี้ทำให้เดวิดกับเอมิลี่นั่งซึมเลยไม่รู้จะทำอะไรต่อไปส่วนฆาตกรมันก็เดินไปเอาสายยางมาเหมือนมันกำลังจะมาปล่อยน้ำใส่ในห้องเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆจนตอนนี้ตีสี่จะตีห้าแล้วเดวิดก็นั่งเล่าความรู้สึกต่างๆให้เอมิลี่ฟังว่าเขาขอโทษที่ลากเอมิลี่มาอยู่ที่นี่ด้วยแต่เอมิลี่ก็ไม่โกรธอะไรเดวิดเลยแต่สักพักทั้งสองก็มองออกไปด้านนอกและเห็นว่าคอรี่นั้นยังไม่ตายทั้งสองคนเลยพากันวิ่งออกไปและแบกคอรี่กลับเข้ามาในห้องคือใช่ครับพวกมันพากันกลับเข้ามาในห้องโอ๊ยจะบ้าตาย ทั้งสองก็พากันปฐมพยาบาลคอรี่ทั้งหากระดาษหาอะไรมาซับเลือดแต่ซับยังไงเลือดก็ไม่หยุดไหลสักทีเดวิดไม่รู้จะทำยังไงเลยพยายามเอาถังขยะไปทุบตู้ ATM เพราะหวังว่าสัญญาณเตือนภัยมันจะดังแต่ทุบยังไงก็ไม่มีประโยชน์สักพักไอ้ฆาตกรมันก็รถมาขวางประตูไว้เพื่อไม่ให้ทั้งสามคนออกมาได้และฆาตกรมันก็ปล่อยน้ำเข้ามาในห้องทางช่องระบายอากาศ ทั้งสองคนเลยพยายามยกร่างของคอรี่ขึ้นไปไว้ด้านบนเพื่อหนีน้ำแต่ด้วยความที่ทั้งสองมีแรงไม่พอเลยทำให้คอรี่เนี่ยตกกระแทกพื้นไปทีนึงแต่ทั้งสองก็ยังไม่ละความพยายามยกร่างของคอรี่ขึ้นอีกและก็เหมือนเดิมยกไม่ไหวทำคอรี่ตกกระแทกพื้นอีกแล้วคอรี่บอกว่าให้กูตายดีๆเถอะอย่าทรมานกูเลยทั้งสองก็ลองไปค้นกระเป๋าของคอรี่ดูปรากฏว่าเจอไฟแช็กอ้าวไหนตอนแรกบอกไม่มีไงเดวิดเลยพยายามจุดไฟแช็กแล้วก็เอาไปจ่อกับที่ฉีดน้ำเพราะหวังว่าสัญญาณเตือนภัยเนี่ยจะดังขึ้นแต่จ่อยังไงมันก็ไม่ดังอยู่ดีเพราะว่าระยะห่างเนี่ยมันห่างกันมากๆทั้งสองเลยเอากระดาษเนี่ยใส่ที่ถังขยะแล้วก็จุดไฟแต่พอเอาไปจ่อมันก็ไม่ถึงอยู่ดีเลยลองวิธีสุดท้ายคือให้เอมิลี่ไปขี่คอเดวิดแล้วก็เอาไปจ่อใหม่และมันก็สำเร็จเสียงสัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้น แต่จู่ๆเดวิดมันก็ลื่นทำให้หัวของเอมิลี่ไปกระแทกกับชั้นวางข้างๆเอมิลี่ก็เลยหัวน็อกพื้นตายซะอย่างนั้นเป็นการตายที่สุดยอดมากๆเลย และไม่นานฆาตกรมันก็ขับรถพุ่งชนเข้ามาและเดวิดก็เดินออกมาพร้อมกับความโกรธแค้นและก็ได้ทำระเบิดขวดออกมาด้วยทำจากขวดเหล้านะครับเดวิดไม่รอช้าโยนระเบิดขวดใส่ฆาตกรทันทีแต่ที่ไหนได้ตัวจริงยืนอยู่ตรงนั้นที่เดวิดโยนระเบิดขวดใส่เนี่ยเป็นแค่ตัวปลอมและไม่นานตำรวจก็เข้ามาที่นี่เดวิดก็ถูกจับนะครับเพราะในพื้นที่ไม่มีใครเลยนอกจากเดวิดเดวิดก็พยายามบอกตำรวจว่าฆาตกรตัวจริงมันอยู่ตรงนั้นผมไม่ได้ทำสาเหตุที่ตำรวจจับเดวิดนั่นก็เพราะว่าเดวิดเนี่ยไม่มีพยานหลักฐานอะไรเลย ที่บ่งบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ทำนะครับเพราะว่าแถวนั้นมันมีกล้องตัวเดียวก็คือกล้องจากตู้ ATM และภาพแต่ละภาพที่ตู้ ATM มันเก็บภาพได้เนี่ยมันก็สื่อไปในทางที่เดวิดเป็นคนร้ายทั้งหมดเลยนะทั้งตอนที่เดวิดทุบตู้ ATM และก็ตอนทะเลาะกับเพื่อนและก็ตอนฆ่าคนที่เดินเข้ามากดเงินและถามว่ากล้องเนี่ยมันไม่เห็นตอนฆาตกรปล่อยน้ำเข้ามาเหรอใช่ครับกล้องมันไม่เห็นเพราะว่าในตอนที่เดวิดเอาถังขยะไปทุบตู้ ATM มันทำให้กล้องเนี่ยพังนะครับตำรวจก็เลยไม่เห็นภาพต่อจากนั้นเลยและเมื่อเอาหลักฐานทุกอย่างมารวมกันเดวิดก็เลยกลายเป็นแพะถูกตำรวจจับไปซะอย่างนั้น และฉากก็ตัดมาที่ฆาตกรตัวจริงมันก็เดินกลับมาที่ห้องทำงานของมัน และเราก็จะได้เห็นแผนการของไอ้ฆาตกรโรคจิตคนนี้นะครับว่ามันวางแผนมานานแล้วนานพอที่มันจะรู้ว่าตรงไหนมีกล้องบ้างตรงไหนไม่มีและตรงไหนบ้างที่กล้องส่องถึงและไม่ถึงมันรู้ทุกอย่างในพื้นที่ตรงนั้นเป็นอย่างดีเลยนะครับและสถานที่ต่อไปที่มันกำลังจะไปทำแบบเดิมเนี่ยก็คือมินิมาร์ทแห่งหนึ่งและหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ คือหนังเรื่องนี้ผมคิดว่ามันไม่เหมือนหนังแนวไล่ฆ่าทั่วไปนะหนังมันสร้างให้เราเห็นถึงความเก่งของโจรโรคจิตคนนี้มากกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังจนจบนะครับขอบคุณมากๆครับ